คนที่คุณรักในชีวิตคุณมีกี่คน
น้องครับงานเสร็จยังฮะ เดี๋ยวพี่ขอวันนี้นะครับ
คุณทำงานหนักเพื่อพวกเขาใช่ไหม คนเหล่านี้คือคนธรรมดาที่เดินสวนกันไปมาบนท้องถนน แต่ไม่มีทางเลือกที่ดีมากนักสำหรับพวกเขา ความสุขที่ต้องการดูแลใครสักคน ความสุขที่อยากเห็นคนที่คุณรักมีอนาคตที่ดี แต่ทุกวินาทีที่คุณกำลังเผชิญอยู่ มันเพียงพอที่จะสร้างความสุขให้กับคุณหรือยัง
สวัสดีค่ะ iSmart Plan ค่ะ
สิ่งที่คุณคิด คุณสามารถทำให้เกิดขึ้นจริงได้ เป้าหมายของชีวิตเอาชนะได้เพียงแค่ลงมือทำ iSmart Plan 087-419-7893